อะไร
ริชเนลสวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูเคสวันนี้กันนะคะ
อยู่ร้านตัดเล็บ
อันนี้
ตัดเล็บครบเล็บ
ไม่บวมนะคะน่าจะมีแต่หนังเพราะว่าข้างเล็บลูกค้าตัดมาเองแล้วนะ
เล็บเกือบครบทั้งสองข้างเลย เวลากูตัดมันตัดเขาลึกโพด ตัดเล็บบ่เป็น โอ้ยมินตาไปเล่นอยู่เซ็นทรัลบ่เนาะ ตัดเองทีหนึ่งแล้วตัดบ่ได้ ตัดบ่เป็น อะไรพ่อกินข้าวอยู่บ้านย่าติ
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
นิดนึงนะ
ฮะ
วันนี้มีแค่กี่คนแล้ว
วันนี้มีแค่
เออ
นะ
เจ็บ
มันเป็นโคนเล็บนะคะ
สอง
เออ
สองคนสามคนวันนี้
สามคน ที่แคะไปเมื่อเช้าพี่ผู้ชาย
เยอะฮะ
เยอะอยู่จังหวะลูกค้าเยอะแล้วเล็บแกทิ่มด้วยเลยไม่มีคนจับกล้อง
ไอ้มากไปไหน โอ๊ยแค่นี้แหละ
แกตัดมาเองด้วยอ่ะ
แปลแค่นี้แหละ
หน้าเล็บจะพี่เขาจะตัดออกไปหมดเลยแต่หนัง
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเล็บไปตรงนี้ ตรงนี้จะเจ็บนิดนึงนะคะมันเป็นข้างเล็บ
ตัดเหลือโคนนะ
นิดนึงนะนิดนึงนะ นิดนึงนะคะ
ขาเจ็บขาจะชักขานะคะ
โอ้เจ็บนะ
ลูกค้าเอ็นหลังไปได้เลยนะคะถ้าลูกค้าเอ็นข้างหน้าปลายเท้ามันจะกระดก โอเค ทิ้งตัวสบายเลย นิดนึงนะคะ แกตัดเหลือแต่ข้างในไว้
จะได้หาย
อดทนนิดนึงนะคะ
ทนนิดนึง พอออกแล้วจะได้โล่ง สวัสดีค่ะ
มานั่งรอสักครู่นะคะ
คือสวยขึ้นค่ะ คือสวย ขายดีไหม
เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ผอมลงหรือเปล่า
อ้วนขึ้น
หายไปนานแล้วต่อขนตา
นะ
ลูกค้า ลูกค้าประจำต่อขนตาตลอดแต่ช่วงนี้น่าจะ
ติดงานหรือเปล่า
ใช่ค่ะติดไอ้ขายส้มตำอยู่ข้าง หอยป้ายแดงค่ะบอส
ขายส้มตำอยู่แถวนั้นเห่รอ
ใช
พ่อเหรอ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปอุดหนุน
เหมือนตำเหมือนบ้านๆเราอะ
ซื้อไว้เถอะ
ร้านใหญ่ๆนั่นเหรอใช่ไหม
ส้มตำอะไรส้มตำอะไรสักอย่างนี่แหละ
ข้างๆหอยป้ายแดงใช่ไหม
น่าจะใช่
แกมันเป็น
ลูกตัดเล็บไหม
ไม่มีใครไปแวกสักแล
โคนเล็บ มีคนทำไฟให้เธอหรือเปล่า มีคนทำไฟให้เธอหรือ
ก็เจ็บสิถามได้
เดี๋ยวเกดมาให้เกดมาจับกล้องให้บอยก่อนก็ได้
มันก็เจ็บเป็นบางช่วง
ได้ได้ เกดว่างหรือเปล่า
ใช่เกดเสร็จพอดี เดี๋ยวมันดูกัน
นั่งรอกับพ่อสิ
เดือนหน้าน่าจะโอเคแล้วแหละลูกค้า นะ
ลงไปนั่งหน่อย
ใช่
เดือนหน้าก็
ทำงานไม่เครียดนะ
ใช่ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่
ไม่เสียว
โคนแกนั่นหมดแล้วอ่ะ
ลูกมันต้องตัดใหม่แล้วก็เป็นเม็ด เอาโทรศัพท์
กดอย่างนี้ยังเจ็บอยู่ไหมคะ ยังแน่นอยู่ไหม
เพื่อน จับกล้องให้หน่อยอย่าไปแวกจักแร้
ก็เจ็บเจ็บอยู่ตรงเนี้ย
เจ็บอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มาข้างนั้นไม่โปะเหรอคะ
อะไรไม่โปะคะ
มาข้างนู้น
อ๋อโปะเลย <laughs> โปะไว้ก่อน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยใจ ตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ออกก็น่าจะโล่งแล้วแหละ
ไปนั่งรอเหรอลูก ไปหานั่งดีๆ
โอเคเอาข้างเล็บออกให้หมดแล้ว ค่ะ เดี๋ยวไปกดเครื่องให้ค่ะ
โอเคบอสดูก่อน
อ่ะ ไอ้ปลั๊กสามตาอยู่ตรงในลิ้นชักอะพี่แยกส่วนไปหมดแล้วบีไปดูอ่ะนะ ตรงนี้เป็นหนังแข็งนะคะ นิดนึงนะ เกดนั่งดูพี่ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเกดก็เข้าใจ ชัดไหม
ค่ะ
ไปเคลียร์ตรงนั้นก่อน ของหลานมันมีอะไรบ้างหลานอ่ะ
อันนี้ลูกค้าตัดมาเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้นิดนึงค่ะนิดนึง ดีขึ้นไหมคะ ลูกค้าพยายามอย่าเอาโคนเล็บออกนะคะ เดี๋ยวมันข้างในมันจะเสีย ฝั่งนี้ปวดไหมคะ ไม่ปวดนะ เห็นไหมข้างเล็บเริ่มเสียแล้วมันเป็นเริ่มเป็นหยักๆแล้ว
บังแสงไหมพี่
ได้ได้ได้ เห็น ชัดใช่ไหม ชัด เกดต้องฝึกเลาะแบบนี้ก่อน มันจะไม่มีเลือด เจ็บไหมคะ
ไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นึกว่าลูกค้า เดี๋ยวอย่าบังไฟ
อ๋อ
โอเค นึกว่าลูกค้า เจ็บไหม ไม่เจ็บนะ โอ้ ข้าวเกรียบกุ้งเลย ตรงนี้นิดนึงนะ นิดนึงนะนิดนึงนะ
แม่ดับไม่ได้เหรอ
ขึ้นแล้ว
เอ้ยแม่เลย
กำลังใจเหรอ
ไม่
ไม่เอานะลูก
แม่อยากกินไหม แม่อยากกินแม่
ไม่เอา
เลือดนะเลือดนะกลัวไหม
โอ๊ยไปขโมยตุ๊กตาพี่เขาอีก
<laughs> บีบอย่างนี้เจ็บไหมคะ โล่งไหม
มันก็เจ็บอยู่นิด
มันน่าจะเจ็บแผลข้างใน
อ๋อ
เนี่ยเพราะว่ากดอย่างเงี้ยมันนิ่มลงไปแล้ว
ค่ะ
ตรงเนี้ยลูกค้าเจ็บไหมถ้าเจ็บก็คือ ต้องเอาโคนเล็บออกแต่ไม่อยากเอาโคนเล็บออกให้เพราะว่าเดี๋ยวเล็บมันจะเสีย
ไปเที่ยว
เอายาแก้อักเสบให้หน่อยค่ะ ลูกค้าพยายามอย่าแคะเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทรงเล็บมันจะเสียมันจะเอาคืนยากนะ เพราะเดี๋ยวมันต้องปรับกันอีกยาวเลย นี่เป็นยาแก้อักเสบนะคะ สำลีถ้ามันหลุดก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามันไม่หลุดอีก 2-3 วันพี่ค่อยดึงออกก็ได้นะ รอให้แผลมันหายเจ็บก่อน โอเคเรียบร้อยค่ะ
เอานิ้วไว้ให้พี่เขาเลย
กดตรงกลางได้เลย